สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องปุริสา Official เด้อจ้า มื้อนี้จะมาเว้าอิหยังให้ฟังว่า มื้อเช้านี้ก่อนสิไปเฮ็ดงาน คุณยายอะจ้ะโทรมาแต่เช้าเลย แล้วเลาก็ส่งคลิปกล่อมหลานน้อยมาให้เบิ่ง เบิ่งแล้วก็คิดฮอดเลาเด้อจ้ะ คุณยายในอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว พอดีมีหลานน้อย คุณยายก็ต้องเลี้ยงหลานน้อย เก่งคัก ร้องเพลงร้องรำกล่อมหลานซุมื้อ ส่งคลิปมาให้เบิ่ง ฟังแล้วล่ะคิดฮอดตอนเจ้าของน้อยน้อยเด้อจ้า คิดฮอดยายอีหลี ไปฟังกลอนรำที่ยายรำกล่อมหลานเด้อจ้า
น้องเอ้ย บัดนี้ แม่ลูกอ่อนไว้สลาสิความนี่อีกได้เลี้ยงหลานก็เลี้ยงมาค่ะคักเป็นห่วงลูกห่วงเต้าให้เฮ็ดซอยเขาเฮ็ดบ่ได้ก็ต้องเฮ็ดถึงสิอายุมากปานใดก็ขอให้ผู้ข้ามีกำลังค่ะแข็งแรงเด้อให้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อไปลูกหลานเขาลูกเต้าเขาหาเงินหาทองให้เขาได้เงินได้ทองทำมาหากินทำกินทำทานแม่นสิอายุมากปานใดก็สิเลี้ยงให้เขาจนว่าสิเฮ็ดบ่ได้พู้นล่ะจั่งสิเซาเลี้ยง บาดนี้สิเอาเพลงมากล่อมหลานเด้บาดนี้ พิมพาฝ้ายน้ำตาให้ไหลหาพระเจ้าพี่อยู่กันมาตั้งหลายปีบ่เคยมีดาปล่อย อ้อยซ้ำก็บ่มี เอ้ยซ้ำก็บ่เห็นสิตั้งสิได้ห่างเว้นนางเป็นห่วงดวงสมรไกลนครเวียงวังบ่สร้างมิมพาน้องพระองค์นี้ไกลห้องความเดียวบ่ สั่ง พิมพ์พนางน้ำตาลังแสนอะไรเป็นห่วงแท้ บ่แปรปีนเปลี่ยนวิธี ถูกอยู่ในโลกนี้มาโฮมใจแต่คนเดียว สัมพันธ์เกี่ยว ที่เคยมีพี่พระองค์สั่งลืมได้ ปากของกายลาหูน้อยแสนเสียใจได้ให้ห้าม จากแม่นเว้นหรือกรรมพิมพ์พระอุ้มลูกน้อย โอ้ยให้ว่ากอมเวียงเอ้ย ลาหุ่นเอ้ยสาดบ่มีพ่อเลี้ยงมีแต่แม่เพียนถนอม พ่อบ่ยอมเนาปางกะหางวางเวียงกวง นครหลวงคือไฟกุมสุมหัวใจ แสนเอา อาง พิมพานางน้ำตาลังปานว่าอก สิแตกวางอีนางให้ แม่นบ่เศร้า โอ้ย เสียใจเด้ อันนี้คือพิมพา จบลงแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนต่อไปก็อาจสิมีไปอีกหลายอันหลายอย่างเลี้ยงหลานแต่ละคนนี่เอาร้อง ร้องเพลงให้เขาบอกเขามาได้ไหม ร้องเพลงให้เขาแล้วก็จนเขาจำได้ทุกอย่างพุ่นละ
เป็นจั่งใดพี่น้อง ฟังคลิปคุณยายเลากล่อมหลาน คุณยายเลาเก่งคักเด้อจ้า อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว ยังเลี้ยงหลานเก่งคือเก่า เลี้ยงมารุ่นสู่รุ่น จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์คลิปของคุณยายให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายหลายจ้า บ๊ายบาย